เพราะตลอดสงครามที่ผ่านมานะครับรัสเซียเนี่ยก็มักจะมีการถูกโจมตีกันเป็นประจำอยู่แล้ว นอกเหนือจากการรับมือที่มาจากการโจมตีด้วยโดรนระยะไกลแล้วก็ต้องมารับมือกับการต่อสู้ภายในดินแดน นั่นก็คือการบุกที่ภูมิภาคเคิร์ดครับ รัสเซียถึงแม้ว่าจะมีความมั่นอกมั่นใจว่าสามารถที่จะขับไล่ผู้บุกรุกอย่างยูเครนได้ แต่จนถึงณขณะนี้ครับยูเครนเนี่ยก็ยังคงสามารถดำเนินการยึดพื้นที่หมู่บ้าน เจ็ดสิบสี่ แห่งในเคิร์ดได้อย่างสำเร็จครับ โดยที่ไม่ได้ถูกผลักดันจากทหารรัสเซียเลยแม้แต่น้อย มันกำลังบ่งบอกว่ารัสเซียเองครับก็กำลังอ่อนแอเช่นเดียวกันครับในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาชมข่าวกันต่อนะครับก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในรัสเซีย ตอนนี้ก็ต้องมีการรายงานว่าประเทศรัสเซียนั้นกำลังถูกบุกอย่างหนักจากยูเครนนะครับทีนี้การบุกที่มาจากยูเครนที่แคว้นเคิร์ดนั้น ซึ่งมองว่ามันสร้างผลกระทบโดยตรงต่อรัสเซียหลายภาคส่วน ทีนี้การบุกรัสเซียของยูเครนในครั้งนี้นะครับยูเครนเองนั้นก็อยากจะได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่คงไม่อาจที่จะไปยึดครอง ถึงเวลาหนึ่งนะครับพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็น่าจะเป็นเงื่อนไขในการจะไปเจรจากับรัสเซีย แต่ว่าการบุกครั้งนี้ไม่ได้บุกเฉพาะพื้นที่เคิร์ดเท่านั้นครับแต่ยังคงมีการเปิดฉากการรบในทางยุทธวิธีแบบอื่นๆนั่นก็คือการโจมตีระยะไกล การโจมตีที่มาจากฝั่งยูเครนต่อเป้าหมายทางทหารของรัสเซียนั้นยูเครนก็จะมีการใช้พื้นที่ของรัสเซียนี่แหละครับเป็นฐานปฏิบัติการหลัก จนกระทั่งเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดมาล่าสุดนะครับณขณะนี้ก็คือว่ายูเครนนั้นได้มีการใช้พื้นที่ของแคว้นเคิร์ดนะครับ ปล่อยโดรนประเภทกามิกาเซ่ก็เป็นโดรนทางเดี่ยวไปแล้วไปรับไม่กลับมา พุ่งไปโจมตีฐานทัพอากาศรัสเซียหลายแห่ง แล้วการโจมตีดังกล่าวนั้นถูกมองว่ามันเป็นการโจมตีที่มาจากโดรนที่ใหญ่ที่สุดเลยครับในฝั่งยูเครนเท่าที่ไม่เคยมีมาก่อน เรียกได้ว่าการโจมตีครั้งนี้นะครับมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับต่อฐานทัพอากาศสามแห่ง ในขณะที่ยูเครนนั้นก็ยังคงดำเนินการครับบุกไปยังดินแดนของรัสเซียต่อไป แล้วก็ไม่มีท่าทีที่จะลดละ ในขณะเดียวกันยูเครนก็ยังคงเปิดฉากโจมตีในพิสัยไกลต่อฐานทัพอากาศต่างๆของรัสเซีย มันเลยทำให้ฐานทัพอากาศสามแห่งต้องตกอยู่ในกองเพลิงอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฐานทัพอากาศสามแห่งล่าสุดนะครับที่ตกเป็นเป้าเนี่ยก็คือที่บัลติมอร์และโบริโซแกรบในภูมิภาคโวโรเนตและที่สวาริกาในภูมิภาคนิสนีนอฟโกรอดสองภูมิภาคดังกล่าวได้เป็นเป้าหมายการโจมตีระยะไกลที่มาจากฝั่งของยูเครน มันมีการแสดงภาพการโจมตีในสื่อโซเชียลมีเดียที่แสดงอย่างชัดเจนว่าฐานทัพอากาศรัสเซียอย่างน้อยสามแห่งนะครับได้กลายเป็นเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้ แล้วก็มีการพูดถึงฐานทัพอากาศสวาริสกาเนี่ยครับถูกโจมตีด้วยโดรนเนี่ยประมาณ สิบ ลำ มีการเผยเห็นนะครับร่องรอยการปะทะของโดรนต่อเป้าหมายสนามบินเนี่ยถูกโจมตีอย่างหนักมาก บางช่วงโอกาสนะครับก็ได้ยินเสียงกระสุนปืนนะครับดังป้งปังป้งปังเพื่อใช้สำหรับการต่อต้านอากาศยานก็คือโดรนนะครับที่มันกำลังบุกเข้ามา โดรนกามิกาเซ่ของยูเครนนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับมุมแมลงนะครับอารมณ์ของมันนั้นก็คล้ายคลึงกับเบเรกตา ที บี สอง ที่มีการผลิตในตุรกี แต่ว่าโดรนลำนี้นะครับได้ผลิตในยูเครน สามารถเป็นโดรนระยะไกลนะครับโจมตีเป้าหมายในพิสัยไกลได้ฐานทัพอากาศซาวาริก้านั้นก็ตั้งห่างจากยูเครนประมาณ หกร้อย ไมล์ก็มีภาพปรากฏให้เห็นว่าฐานทัพตรงนั้นถูกโจมตีจริงครับเป็นรอยไฟไหม้ ชวาริก้าเป็นฐานบินระยะไกลที่สุดเลยครับก็ใช้ในภารกิจการโจมตีที่มาจากเครื่องบินมิก สามสิบเอ็ด เครื่องบินมิก สามสิบเอ็ด ได้มีการดัดแปลงขีปนาวุธติดตั้งก็จะเป็นรุ่นคินซาน ขีปนาวุธแบบนี้นะครับมักจะมีการถูกใช้งานไม่บ่อยมากนักในสงคราม ใช้เฉพาะในภารกิจที่มีความสำคัญ แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ รัสเซียเนี่ยเคยนำเอายางรถยนต์นะครับไปวางบนลำตัวมิก สามสิบเอ็ด เพื่อต้องการมาเบี่ยงเบนระบบ นำทางของพวกขีปนาวุธให้ก่อเกิดความสับสน ก็เป็นผลพวงมาจากว่ามีห้วงเวลาหนึ่งครับยูเครนเนี่ยเคยได้มีการเปิดฉากโจมตีในระยะไกล แต่ ในทางตรงกันข้ามครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการอ้างว่า ยูเครนนั้นได้ทำการปล่อยโดรนจำนวนหลายหลายลำ แต่ก็ต้องถูกสอยร่วงในช่วงค่ำคืน โดรนที่ยูเครนมีการปล่อยออกมานั้นรัสเซียก็บอกว่าสามารถสอยร่วงได้ครับที่ภูมิภาคเบโกรอดที่ไบอันที่เคิร์ดนิดนี่นอฟโกรอดโอเรลรอตตอฟและโรโวกาดรวมถึง โวโรเนสกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการอ้างว่าพวกเขาได้ทำการยิงขีปนาวุธประมาณสี่ลูก และได้สอยโดรนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดลำในระหว่างการปฏิบัติการโจมตี ในขณะเดียวกันครับที่เมืองบัลติมอร์แคว้นโวโรเนสก็เป็นที่ตั้งสำหรับกองบินผสมที่ สี่สิบเจ็ด ก็จะมีฐานทัพอากาศครับประจำการด้วยเครื่องบินแบบซู สามสิบสี่ ฟูลแบ็ก ฐานทัพตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่สถาบันการบินและหน่วยซ่อมบำรุงก็ห่างไกลจากแนวหน้าประมาณหนึ่งร้อยสิบไมล์ และฐานทัพสุดท้ายนะครับก็เป็นที่ตั้งของฐานทัพอากาศโบริสโซแกรบ เป็นฐานทัพที่ใช้สำหรับการฝึกนักบินในการที่จะมาควบคุมเครื่องบินโจมตีในทางยุทธวิธีหรือเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินครับฐานทัพดังกล่าวยังเป็นโรงเรียนสำหรับการฝึกนักบินขั้นต้น ก็ได้แก่ซู ยี่สิบห้า ฟ็อกฟุตหรือจะเป็นเครื่องบินยักษ์หนึ่งสามศูนย์ พื้นที่ฐานบินตรงนี้นะครับก็จะมีการนำเครื่องบินแบบซู สามสิบสี่ ซู สามสิบห้า นะครับมีการมาบินปฏิบัติการโจมตียูเครนด้วย ฐานทัพอากาศโบโรโซแกรบนั้นก็ห่างจากแนวหน้าประมาณสองร้อยสิบไมล์ แต่ดูเหมือนว่าพวกมันก็ได้รับความเสียหายต่อการถูกโจมตีดังกล่าวเช่นเดียวกันครับ บล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียก็ได้มีการพูดถึงในเรื่องนี้ครับ บอกว่าการโจมตีดังกล่าวเนี่ย ทำให้พื้นที่การโจมตีนั้นมันเกิดเรื่องของไฟไหม้ แต่เขาก็แสดงความกังวลว่า พื้นที่สนามบินเนี่ยนะครับ มองว่าเป็นพื้นที่สำคัญในทางยุทธศาสตร์ แต่กลับกลายเป็นว่ามีระบบป้องกันภัยอากาศแบบแพนเซอร์เนี่ยเพียงแค่ สอง ระบบเท่านั้น มองว่ามันก็ยังคงน้อยอยู่ เรียกได้ว่าฐานทัพอากาศรัสเซียนั้นและเป้าหมายอื่นๆ ภายในดินแดนของรัสเซีย ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีที่มาจากยูเครน ซึ่งมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลก และมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหม่ เพราะตลอดสงครามที่ผ่านมานะครับ รัสเซียเนี่ยก็มักจะมีการถูกโจมตีกันเป็นประจำอยู่แล้ว นอกเหนือจากการรับมือที่มาจากการโจมตีด้วยโดรนระยะไกลแล้วก็ต้องมารับมือกับการต่อสู้ภายในดินแดน นั่นก็คือการบุกที่ภูมิภาคเคิร์ดครับ รัสเซียถึงแม้ว่าจะมีความมั่นอกมั่นใจว่าสามารถที่จะขับไล่ผู้บุกรุกอย่างยูเครนได้ แต่จนถึงณขณะนี้ครับยูเครนเนี่ยก็ยังคงสามารถดำเนินการยึดพื้นที่หมู่บ้าน เจ็ดสิบสี่ แห่ง ในเคิร์ดได้อย่างสำเร็จครับ โดยที่ ไม่ได้ถูกผลักดันจากทหารรัสเซียเลยแม้แต่น้อย มันกำลังบ่งบอกว่ารัสเซียเองครับก็กำลังอ่อนแอเช่นเดียวกันครับในช่วงเวลานี้